ในวินาทีสุดท้ายของอดีตตำรวจผู้กล้าหาญ มีบางอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดเกิดขึ้นกับสุนัขตำรวจคู่ใจของเขาเรื่องราวนี้จะทำให้คุณน้ำตาไหลและใจสลายไปพร้อมกันคุณพร้อม หรือยังที่จะได้รู้ความจริงที่ถูกซ่อนไว้มาตลอด วินาทีสุดท้ายของอดีตตำรวจกับสุนัขตำรวจคู่ใจน้ำตาจะไหล เสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสีดังก้องในความเงียบ อากาศชื้นจนเสื้อแนบติดผิว กลิ่นสนิมและดินเปียกโชยเข้าจมูก แสงไฟจากเสาไฟสลัวส่องผ่านม่านฝน ชายชราในชุดกันฝนสีซีดยืนเงียบข้างกรงเก่า มือหยาบกร้านลูบขนสุนัขตัวหนึ่งอย่างแผ่วเบา เจ้าบีโก้เห่าต่ำในลำคอ ตาของมันจ้องไปยังมุมมืดหลังโรงงานร้าง เสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากในเงา ใจเขาเต้นแรงหายใจถี่ขึ้น ภาพในอดีตแล่นผ่านในหัว เสียงปืนเสียงกรีดร้องของผู้ร้ายเมื่อ10 ปีก่อน เขากับบีโก้เคยไล่ล่าในที่แบบนี้ เคยโดนยิงเคยรอดตายเคยเสียเพื่อน แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ภารกิจของตำรวจ ครั้งนี้เป็นการพบกันครั้งสุดท้าย ร่างที่เดินออกจากเงามืดคือชายในฮู้ดดำ ถือมีดปลายแหลมเปื้อนสนิม สายตาแข็งกร้าวเย็นเยียบ เจ้าบีโก้คำรามเส้นขนลุกชัน เสียงฟ้าร้องดังกลบเสียงลมหายใจ ชายชราขยับตัวบังหน้าสุนัข กล้ามเนื้อเขาเกร็งทั้งร่าง หัวใจเต้นดังจนแทบได้ยิน เสียงมีดขูดกับเหล็กประตู ชายในฮู้ดพูดเสียงเบาแต่เยือกเย็น จำน้ำเสียงฉันได้ไหม หัวใจเขาหยุดเต้นชั่วขณะ ดวงตาเบิกโพลง เสียงฝนดูเงียบลงทันที ริมฝีปากสั่นระริก เขาจำได้ทันทีว่าเป็นเสียงของใคร ชายหนุ่มในคืนนั้น ผู้ที่เขายิงพลาด ผู้ที่หนีไปได้พร้อมรอยแผลเป็นที่แก้ม บีโก้ขยับเข้าใกล้ส่งเสียงครางต่ำ ปลายมีดสะท้อนแสงฟ้าเป็นประกายวาว มือชรากำคอเจ้าบีโก้ไว้แน่น เหมือนจะสั่งให้มันนิ่งไว้ แต่ร่างของหมาไม่ได้สั่นเพราะกลัว มันตื่นตัวพร้อมพุ่งเข้าใส่ ทุกอย่างเงียบ แม้แต่เสียงฝนก็เหมือนหยุด ชายในฮูดยกมีดขึ้นสูง ทันใดนั้น เสียงคำรามแหลมสูงดังขึ้น บีโก้พุ่งตัวราวกับลูกศร เขารู้ทันทีว่าต้องตัดสินใจ ร่างชราขยับตามสัญชาตญาณ ขาของเขาเจ็บเหมือนถูกฉีก แต่มือยังยกขึ้นทันเวลา เสียงกระแทกดังสนั่น บางอย่างเปียกกระเซ็นโดนหน้าเขา กลิ่นคาวเลือดฉุน เขาหันไปมองเจ้าบีโก้ ดวงตาของมันยังจ้องแน่วแน่ แต่ แต่ดวงตานั้นเริ่มพร่ามัว ร่างของมันเริ่มทรุดลงช้าๆ เลือดไหลจากบาดแผลที่สีข้าง หยดลงบนพื้นคอนกรีตทีละหยด ชายชราทิ้งตัวลงข้างมันทันที มือสั่นเทากดแผลไว้แน่น เสียงหอบหายใจของบีโก้ถี่และสั้น ดวงตาสั่นไหวเหมือนพยายามจะไม่หลับ เขาเอ่ยชื่อมันเบาๆ เสียงสั่นจนแทบฟังไม่เป็นคำ ดีโก้ อยู่กับฉัน ฝ่ามือเปื้อนเลือดลูบหัวมันช้าๆ มันพยายามเลียมือเขา ราวกับจะบอกว่าไม่เป็นไร เขากัดฟันแน่น แม้ดวงตาจะพร่าไปด้วยน้ำตา ชายในฮูดนอนแน่นิ่งไม่ไหวติง มีดาตกอยู่ห่างจากมือไม่กี่นิ้ว เสียงไซเรนจากรถตำรวจเริ่มดังมาไกลๆ แสงไฟสีน้ำเงินแดงกระพริบสะท้อนพื้นเปียกน้ำ แต่สำหรับเขาตอนนี้ไม่มีสิ่งใดสำคัญอีก เขาก้มลงแนบหน้ากับขนของเจ้าบีโก ความอบอุ่นที่คุ้นเคยยังไม่จางหาย นายทำได้ดีมาก พวกเรารอดแล้ว บีโก้ส่งเสียงครางแผ่วครั้งสุดท้าย ร่างมันคลายตัวลงในอ้อมแขนของเขา ความเงียบกลับมาอีกครั้ง มีเพียงเสียงฝนที่เริ่มตกหนักขึ้นอีก เขาหลับตาแน่น น้ำตาไหลผสมกับหยาดฝนที่รินรดใบหน้า มือของเขายังคงกอดเจ้าบีโก้ไว้แน่น ไม่ยอมปล่อย แม้ว่าหัวใจของมันจะหยุดเต้นไปแล้ว แม้ว่าร่างของมันจะเย็นลงเรื่อยๆ เขายังไม่ขยับ ยังไม่ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น เสียงรองเท้าตำรวจวิ่งเข้ามาใกล้ เสียงเรียกชื่อเขาดังแว่วในหู แต่เขาไม่ได้ตอบ เขาแค่นั่งนิ่งอยู่ตรงนั้น กลางสายฝน กลางความเศร้าที่ไม่อาจอธิบาย หนึ่งในตำรวจคุกเข่าลงข้างเขา สายตาเต็มไปด้วยความตกใจและสงสาร ผู้กอง เราต้องพาเขาไปโรงพยาบาลครับ ไม่มีคำตอบจากเขา มีเพียงมือที่ยังลูบหัวเจ้าบีโก้อย่างแผ่วเบา เจ้าหมาตำรวจที่เคยร่วมฝ่าฟันกับเขามานับ10 ปี เพื่อนแท้ในสนามรบ เงียบและสงบ เสียงวิทยุตำรวจดังขัดจังหวะ รายงานสถานการณ์รหัสและตำแหน่ง แต่ไม่มีใครสนใจตัวเลขพวกนั้นอีก สำหรับเขา ภารกิจสุดท้ายได้จบลงแล้ว สิ่งเดียวที่หลงเหลือ คือภาพของเจ้าบีโก้ในความทรงจำ มันเคยกระโจนฝ่ากระสุน เคยกัดข้อมือผู้ร้าย เคยช่วยเด็กจากไฟไหม้ เคยล้มลงและลุกขึ้นพร้อมกัน วันนี้มันล้มอีกครั้ง แต่จะไม่มีวันลุกขึ้นอีกแล้ว และเขา ก็รู้ดีว่าเขาเองก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มือของเขาสั่นเล็กน้อย นิ้วกดแน่นลงบนขนเปียกฝนของเจ้าบีโก เขาหลับตาสูดลมหายใจลึก กลิ่นดินเปียกกลิ่นเลือดและกลิ่นตัวของสุนัขผู้ซื่อสัตย์มันปะปนกันในอากาศรอบตัว เหมือนทุกอย่างในค่ำคืนนี้กำลังจะกลืนกินเขา ตำรวจอีกคนยื่นผ้าห่มให้เบาๆ เขารับมันช้าๆแล้วคลุมร่างของเจ้าบีโกอย่างทนุถนอม เหมือนกลัวว่ามันจะหนาว แม้มันจะไม่รู้สึกอะไรแล้ว น้ำตาหยดหนึ่งไหลจากดวงตาข้างซ้ายของเขา เขาไม่ปาดออก ปล่อยมันไหลไปจนถึงปลายคาง เขาเงยหน้าขึ้นมองฟ้ามืด ฟ้าไม่มีคำตอบใดๆ มีเพียงเสียงฟ้าร้องที่ดังก้องในอก เขาเอ่ยคำแผ่วเบา แทบจะเป็นเสียงกระซิบกับตัวเอง ขอบใจนะเพื่อนรัก นายปกป้องฉัน เหมือนที่เคยทำมาตลอด แต่ฉันกลับปกป้องนายไว้ไม่ได้ เสียงในลำคอติดขัด เขาไม่พูดต่อ ข้างในแน่นไปหมด หัวใจบีบคั้นเหมือนถูกบีบด้วยมือเปล่า เขานั่งนิ่งกับร่างของเจ้าบีโกอีกพักใหญ่ จนกระทั่งทีมชันสูตรเดินทางมาถึง พวกเขาไม่เร่งรัด ไม่มีใครกล้าขัดจังหวะช่วงเวลาเงียบงันนั้น เหมือนทุกคนรับรู้ได้ ว่าความผูกพันระหว่างคนกับสุนัขตรงหน้า ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ของตำรวจกับสัตว์คู่ใจ แต่มันคือครอบครัว คือสายเลือดเดียวกันที่ผ่านไฟนรกมานับครั้งไม่ถ้วน คือความซื่อสัตย์สุดท้าย ที่ไม่มีวันหวนกลับมาอีกแล้ว เจ้าหน้าที่ชันสูตรค่อยๆย่องเข้ามาใกล้ เหมือนกลัวจะรบกวนความสงบของคนที่ยังโศกเศร้า แสงจากไฟฉายส่องกระทบพื้นเปียกน้ำเป็นประกายวูบวาบ บางคนก้มหน้า บางคนเบือนสายตาออก ไม่มีใครกล้าสบตากับชายชราผู้สูญเสีย เขาค่อยๆลุกขึ้น ร่างกายสั่นเล็กน้อยจากความเย็นและความอ่อนล้า แต่ดวงตาไม่หลบเลี่ยง เขามองตรงไปยังเจ้าหน้าที่ที่ยืนรอคำสั่ง เสียงของเขาแหบพร่าแต่ชัดเจน ดูแลมันให้ดี มันสมควรได้รับเกียรติ ไม่มีใครตอบ แต่ทุกคนพยักหน้า ชายชราหันกลับไปมองร่างของเจ้าบีโกอีกครั้ง ร่างเล็กๆที่เคยกระโจนฝ่ากำแพง เคยลากผู้ร้ายล้มลง เคยเห่าเตือนภัยจนทีมรอดตายทั้งชุด ตอนนี้นอนนิ่ง สงบ ไม่มีเสียงเห่าอีกต่อไป เขาก้าวออกมาช้าๆ ฝีเท้าหนักแต่มั่นคง เจ้าหน้าที่เปิดทางให้เงียบๆ ไม่มีคำพูดใดจะเหมาะสมในช่วงเวลาแบบนี้ เขาเดินผ่านร่างของชายในฮูด ร่างที่เคยเป็นเงาในอดีต ความผิดพลาดที่เขาไม่เคยลืม ตอนนี้กลายเป็นความจริงที่ต้องเผชิญอีกครั้ง เขาไม่ได้มองหน้ามันอีก เพราะไม่มีอะไรเหลือให้ต้องพูด ทุกอย่างมันจบลงแล้ว แต่ภายในหัวใจของเขา บางอย่างเพิ่งเริ่มต้น ความว่างเปล่าที่ไม่มีสิ่งใดเติมเต็มได้ ความเงียบที่ดังก้องจนเจ็บหู และเสียงเห่าของเจ้าบีโก้ ที่เขาได้ยินซ้ำๆในหัวใจตลอดไป เขาเดินผ่านซากความทรงจำ สายฝนยังคงตกไม่หยุด เม็ดฝนกระทบพื้นดังกึกก้องในโสตประสาท แต่เขาไม่ได้ยินเสียงมันอีกแล้ว ทุกย่างก้าวเหมือนเดินฝ่าความฝันที่ไม่มีวันตื่น เงาสะท้อนตัวเองในแอ่งน้ำดูพร่าเลือน ชายแก่หลังค่อมในชุดกันฝนเก่าๆ ในมือไม่มีปืนไม่มีตรา ไม่มีสายจูงสุนัขที่เคยถือแน่น เขาคือคนธรรมดาที่เพิ่งเสียส่วนหนึ่งของหัวใจไป เขาเดินช้าๆไปที่รถคันเก่า ประตูเปิดส่งเสียงเอี๊ยด กลิ่นภายในยังคงเดิม กลิ่นเดียวกับทุกภารกิจที่เคยออกไปพร้อมเจ้าบีโก เขาทรุดตัวลงบนเบาะคนขับ วางมือบนพวงมาลัยโดยไม่บิดกุญแจ เพียงแค่กุมมันไว้ เหมือนหาที่ยึดเหนี่ยวสุดท้าย เขาหลับตา สูดลมหายใจเข้าอย่างยากลำบาก ภาพสุดท้ายก่อนบีโก้จะหลับตายังติดอยู่ในความทรงจำ ดวงตาคู่นั้นยังจ้องเขาอยู่ ดวงตาที่ไว้ใจเขาเสมอมา แต่ในวินาทีนั้น เขากลับรู้สึกว่า เขาทำมันหล่นหายไป เสียงเคาะกระจกเบาๆปลุกเขาจากภวังค์ เจ้าหน้าที่ตำรวจหนุ่มยื่นของสิ่งหนึ่งให้ผ่านหน้าต่าง เป็นปลอกคอสีดำเก่าๆ เย็บด้วยด้ายแดง ชื่อ BIO ปักไว้อย่างเรียบง่าย เขารับไว้เงียบๆ มือกำมันแน่นจนสั่น เหมือนมันคือเศษเสี้ยวสุดท้ายที่ยังยึดเหนี่ยวความรู้สึกไว้ได้ เขาแนบมันไว้กับอก หลับตาอีกครั้ง ในหัวไม่มีเสียงใดนอกจากเสียงหายใจของเจ้าบีโก้ที่ยังคงดังก้อง แม้จะเป็นเพียงในความทรงจำ แต่เขารู้ว่ามันจะไม่มีวันหายไป ถนนยามค่ำคืนทอดยาวไร้จุดหมาย แสงไฟข้างทางกระพริบช้าๆ สะท้อนหยดน้ำบนกระจกหน้า เขาขับไปโดยไม่รู้ว่าปลายทางคือที่ใด ทุกช่วงโค้งเหมือนพาเขาย้อนกลับไปในความทรงจำ เสียงเห่าเสียงฝีเท้าวิ่งข้างๆรถ เสียงหายใจถี่ๆของเจ้าบีโก้เวลามันตื่นเต้น ลมหายใจเขาเริ่มสั่นอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพราะความเศร้าเพียงอย่างเดียว มันคือความคิดถึง ความผูกพันที่หยั่งรากลึกเกินคำอธิบาย เขาขับรถเลี้ยวเข้าไปยังถนนสายเก่า ทางที่เขาและบีโก้เคยใช้ฝึกวิ่งทุกเช้า สองข้างทางเต็มไปด้วยต้นหญ้าที่ลู่ลม แสงไฟหน้ารถสาดไปบนทางลูกรัง เขาชะลอรถจนหยุดนิ่งกลางทุ่งโล่ง ดับเครื่องยนต์ปล่อยให้ความเงียบโอบล้อมอีกครั้ง เปิดประตูช้าๆ เสียงลมพัดผ่านเข้ามากระทบร่าง กลิ่นดินแห้งปะปนกับกลิ่นหญ้า เขาก้าวลงจากรถ มือยังกำปลอกคอแน่นอยู่ในกระเป๋าเสื้อ เดินช้าๆไปยังเนินเล็กๆ ที่เคยนั่งพักกับบีโก้ทุกครั้งหลังวิ่งเสร็จ ที่นั่น เขาทิ้งตัวลงนั่งกับพื้น มองฟ้าที่มีเมฆครึ้มจางๆลอยผ่าน ไม่มีฝนตกอีกแล้ว เพียงแต่หัวใจยังคงเปียก เขานั่งอยู่นานไม่พูดอะไร ปล่อยให้ลมพัดผ่าน ปล่อยให้ความทรงจำไหลมาเรื่อยๆ จากวันแรกที่พบกัน จนถึงวินาทีสุดท้ายในคืนนี้ เขาเอื้อมมือไปขุดดินเบาๆ ด้วยมือเปล่า แผ่นดินเย็นและชื้น เขาวางปลอกคอไว้ในหลุมเล็กๆ นั้น ฝังมันด้วยมือที่เคยถือปืน และเคยลูบหัวเจ้าสุนัขนับพันครั้ง แล้วเขาก็พูดคำพูดสั้นๆที่เต็มไปด้วยทุกอย่างในหัวใจ หลับให้สบายนะเพื่อน เสียงลมหายใจของเขาช้าลง ภายในรถเงียบสงัด ไม่มีเสียงวิทยุไม่มีเสียงเครื่องยนต์ มีเพียงความเงียบที่หนักอึ้ง เหมือนห้องเล็กๆที่กักเก็บความทรงจำทั้งหมดเอาไว้ เขาลืมตาขึ้นช้าๆ สายตามองออกไปนอกกระจก เม็ดฝนยังไหลลงอย่างไม่ลดละ ภาพของโกดังร้างในม่านฝนเริ่มเลือนราง เหมือนทุกอย่างกำลังถูกลบออกไปทีละน้อย เขาขยับตัวไปที่เบาะข้างๆ เปิดลิ้นชักเล็กใต้คอนโซล หยิบกล่องไม้เล็กๆออกมา ด้านในคือเหรียญเกียรติคุณ ป้ายหมายเลขหน่วย K9 และรูปถ่ายใบหนึ่ง ในภาพนั้นเขายังหนุ่มแน่น ยืนยิ้มเคียงข้างเจ้าบีโก้ในวันแรกของการฝึก มันยังตัวเล็กหูตั้งดวงตาเปล่งประกาย เขามองภาพนั้นนานมาก นานจนรู้สึกเหมือนจะได้ยินเสียงเห่าจากอดีต เหมือนเจ้าบีโก้ยังนั่งอยู่ข้างๆ เขาหลับตายิ้มบางๆ แม้ดวงตาจะยังแดงก่ำ แต่ใบหน้าเขานิ่งขึ้น เหมือนสิ่งที่ควรทำได้ทำแล้ว สิ่งที่ควรกล่าวลาได้กล่าวแล้ว เขาพึมพำเบาๆขณะเก็บรูปไว้ในเบาะไปเถอะ บีโก ไปวิ่งในที่ที่ไม่มีเสียงปืนไม่มีความกลัว ฉันจะอยู่ตรงนี้ เฝ้าดูนายเสมอ ลมหายใจของเขาสั่นนิดหนึ่ง แต่มั่นคง เขาสตาร์ทรถ เสียงเครื่องยนต์คำรามเบาๆท่ามกลางฝน ล้อค่อยๆเคลื่อนออกจากที่จอด ทิ้งเงาแห่งความเศร้าไว้เบื้องหลัง แต่ในใจเขา เจ้าสุนัขคู่นั้นจะเดินเคียงข้างไปตลอดทาง ในทุกถนนที่เงียบเหงา ในทุกภารกิจที่ไม่มีวันเกิดขึ้นอีกแล้ว เขาเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ดวงตาแดงก่ำแต่นิ่งสงบ ท้องฟ้าเปิดบางส่วน มีแสงจันทร์จางๆทอผ่านม่านเมฆ เขาจ้องมองมันราวกับกำลังรอคำตอบจากฟากฟ้า แต่ไม่มีเสียงใดตอบกลับ มีเพียงสายลมเย็นที่พัดผ่านใบหน้าเบาๆ เหมือนมือที่เคยเลียปลอบในยามเขาท้อ เขายิ้มเล็กน้อย เป็นรอยยิ้มที่ปนทั้งความเศร้าและความภูมิใจ เขาพิงหลังกับกองหญ้า ทอดสายตามองไกลออกไปในความมืด เหมือนเห็นเงาร่างเจ้าบีโก้วิ่งอยู่กลางทุ่ง ลิ้นห้อยหูตั้งหางกระดิกอย่างเคย เขายังคงเฝ้ามองเงานั้นแม้จะรู้ดีว่ามันไม่มีอยู่จริง แต่ในใจ เงานั้นชัดเจน ชัดเจนจนได้ยินเสียงมันเห่าเบาๆเรียกเขา เขาหลับตาฟังเสียงนั้นอย่างเงียบงัน ก่อนจะกระซิบตอบกลับ เสียงแผ่วจนแทบจะกลืนไปกับลม ฉันได้ยินแล้ว และฉันจะจำไว้เสมอ เขานั่งอยู่อย่างนั้น ปล่อยให้ราตรีพัดผ่าน พร้อมกับบางสิ่งในใจที่ค่อยๆ ปลดปล่อย ไม่ใช่การลืมเลือน แต่คือการยอมรับ การยอมให้ความรักและการสูญเสีย เดินเคียงข้างกันไปในชีวิตที่ยังเหลืออยู่ เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า เขานั่งอยู่อย่างนั้นไม่ขยับ ลมยังพัดเรื่อยๆพาเสียงหญ้าไหวซ่าเบาๆ ท้องฟ้าเริ่มเปิดมากขึ้น แสงจันทร์ทาบลงบนพื้นดินสีเข้ม ทอดเงาเงียบสงบไปทั่วเนินหญ้า เขามองไปรอบๆ ทุกอย่างดูนิ่งและสงัด แต่ในความนิ่งนั้น เขารู้สึกได้ถึงการมีอยู่ของบางสิ่ง เหมือนเจ้าบีโกยังอยู่ใกล้ๆ นั่งเฝ้าเขาเหมือนทุกครั้ง เฝ้าโดยไม่ต้องพูดอะไร แค่เพียงอยู่ข้างกัน เขาคว้ามือไปหยิบดินเล็กๆ ในอุ้งมือ กำไว้แน่น รู้สึกถึงความเย็นความหยาบความจริงของโลกใบนี้ และรู้สึกถึงบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้น มันคือสัญญาเงียบๆที่เขาให้กับมัน ว่าจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้คุ้มกับทุกวินาทีที่มันเคยสู้เพื่อเขา เขาลุกขึ้นช้าๆ ปัดเศษดินที่เปื้อนมือ สายตามองกลับไปยังหลุมเล็กๆอีกครั้ง ไม่มีคำอำลาอีก ไม่มีน้ำตา มีเพียงความเงียบ ความทรงจำ และความผูกพันที่ลึกแน่นยิ่งกว่าคำพูดใดจะบรรยายได้ เขาก้าวเดินกลับไปยังรถ ฝีเท้าแน่นขึ้น ไม่ใช่เพราะเขาหายเจ็บ แต่เพราะเขายอมแบกความเจ็บนั้นไว้ ในฐานะของคนที่ยังอยู่ และยังมีหน้าที่ที่จะต้องเดินต่อไป ในโลกที่ไม่มีเจ้าบีโก แต่มีรอยเท้ามันฝังอยู่ในหัวใจของเขาตลอดไป เขาเปิดประตูรถขึ้น นั่งลงบนเบาะคนขับอีกครั้ง มือลูบปลอกคอที่ยังคงเก็บไว้อย่างดี หัวใจเต้นช้าๆแต่หนักแน่น แสงไฟหน้ารถส่องไปบนถนนเปียกแฉะ เขาสตาร์ทรถ เครื่องยนต์ส่งเสียงดังขึ้นเบาๆ แต่คราวนี้เสียงนั้นไม่เหมือนเดิม มันเต็มไปด้วยความหวังและความทรงจำ เขาขับรถออกไปจากทุ่งโล่ง ปล่อยให้ลมพัดพาเศษฝุ่นและใบไม้ไหวพลิ้วตามหลัง เขารู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะไม่ง่าย แต่เขาก็ไม่หวาดกลัวอีกต่อไป เพราะเจ้าบีโกยังคงอยู่กับเขา ในทุกลมหายใจ ในทุกจังหวะหัวใจ ในทุกก้าวที่เขาเดิน และแม้เวลาจะเปลี่ยนผ่านไปอย่างไร ความรักและความผูกพันนั้นจะไม่จางหาย มันจะคงอยู่ตลอดไป เหมือนดาวดวงหนึ่งที่ส่องแสงนำทางในคืนมืดมน และในวินาทีสุดท้ายนั้น เขารู้ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาจะไม่เคยเดินเดียวดายอีกต่อไป รถค่อยๆเคลื่อนตัวออกไปบนถนนเปียกชื้น เสียงเครื่องยนต์ผสานกับเสียงฝนที่เริ่มซาลง เขาปลดปลอกคอจากมือมาไว้บนแผงหน้าปัด แสงไฟสะท้อนประกายเล็กน้อย เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของความทรงจำที่ไม่เคยเลือน เขาหายใจเข้าลึกอีกครั้ง ท้องฟ้าเริ่มเปิดเผยดาวดวงเล็กๆ ขึ้นทีละดวง ดวงหนึ่งสว่างเจิดจ้ามากกว่าใคร ดวงนั้นคือเจ้าบีโก ที่ยังคงวิ่งเล่นอยู่ในความทรงจำของเขา เขายิ้มบางๆ แม้ในใจจะยังเจ็บปวด แต่เขารู้ว่าเวลาได้เยียวยาบางสิ่ง และทำให้เขาแข็งแรงขึ้น เขาขับรถไปอย่างช้าๆ ปล่อยให้ความมืดและความเงียบกลืนหายความเศร้า พร้อมกับเสียงหัวใจที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกับความทรงจำ ก้าวต่อไปของเขา จะเต็มไปด้วยความรักและความหวัง แม้ไม่มีเจ้าบีโกเคียงข้างก็ตาม เพราะในที่สุด วินาทีสุดท้ายของอดีตตำรวจกับสุนัขตำรวจคู่ใจ ไม่ได้จบลงด้วยความสิ้นหวัง แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ ที่เต็มไปด้วยความหมายและความทรงจำอันล้ำค่า พร้อมกับเสียงเห่าที่ยังคงก้องในใจตลอดไป รถค่อยๆเคลื่อนผ่านถนนที่คุ้นเคย ใบไม้ริมทางยังคงสั่นไหวเบาๆจากลมเย็นยามค่ำคืน เขามองผ่านกระจกหน้า เห็นแสงไฟที่เลือนลางอยู่ไกลๆ เหมือนอนาคตที่ไม่แน่นอน แต่เขารู้ใจตัวเองดี ว่าไม่ว่าจะเจออะไรข้างหน้า เขาจะเผชิญมันด้วยความกล้าหาญ เพราะเขาไม่เคยเดินคนเดียว มีเจ้าบีโกที่รักอยู่เคียงข้างในหัวใจเสมอ แม้ร่างกายจะจากไป แต่จิตวิญญาณของมันยังคงอยู่ เป็นแรงผลักดันให้เขาเดินต่อไป และในค่ำคืนนี้ แม้ความมืดจะล้อมรอบ แต่เขากลับเห็นแสงสว่างบางเบา ส่องนำทางเขาอย่างไม่หยุดหย่อน เขาพึมพำในใจอีกครั้ง ขอบคุณนะ บีโก ก่อนจะกดคันเร่งเบาๆ ทิ้งอดีตไว้เบื้องหลัง พร้อมกับก้าวเดินใหม่ที่รออยู่ข้างหน้า เสียงหัวใจของเขาและเจ้าบีโก ยังคงดังต่อไปไม่หยุดยั้งในความทรงจำที่ไม่มีวันดับสูญ เวลาค่อยๆล่วงเลยไป เขาขับรถผ่านถนนสายเดิม ในใจเต็มไปด้วยความทรงจำที่ไม่อาจลืมเลือน แม้ความเงียบจะปกคลุมรอบตัว แต่เสียงหัวใจของเขากับเจ้าบีโกยังคงก้องกังวาน เหมือนเป็นเพลงปลอบประโลมในคืนที่มืดมิด ทุกครั้งที่ลมหายใจของเขาขัดจังหวะ เขาจะนึกถึงเจ้าบีโกที่เคยอยู่เคียงข้าง ที่เคยยืนหยัดไปด้วยกันในทุกสถานการณ์ ในที่สุด เขารู้ดีว่าความผูกพันนี้ ไม่ได้ถูกจำกัดด้วยเวลาหรือสถานที่ แต่จะดำรงอยู่ตลอดไปในความทรงจำ ในหัวใจที่ไม่เคยลืม และในทุกวินาทีของชีวิตที่ยังเหลืออยู่ เขาขับรถต่อไป ด้วยความหวังและความรักที่ไม่เสื่อมคลาย แม้ในวินาทีสุดท้ายของอดีตตำรวจ กับสุนัขตำรวจคู่ใจ เรื่องราวของพวกเขาจะยังคงอยู่ ในใจผู้คนที่ยังเชื่อมั่นในความรักและความซื่อสัตย์ตลอดไป ยามรุ่งอรุณเริ่มสาดแสงสีทองลงบนผืนดิน เขาจอดรถริมทางเล็กๆแห่งหนึ่ง เปิดประตูออกไปยืนสูดลมหายใจยามเช้า ความเงียบสงบปกคลุมทั่วทุกสิ่ง แต่ในใจเขาเต็มไปด้วยเสียงแห่งความทรงจำ เสียงเห่าของเจ้าบีโก้ที่ดังก้องอยู่ในหัวใจไม่เคยเลือน เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า ยิ้มอย่างอ่อนโยน และพูดเบาๆราวกับพูดกับเพื่อนเก่าที่จากไป ขอบคุณที่เคยเป็นเพื่อนร่วมทาง บีโก้ แล้วเขาก้าวเดินกลับไปยังรถ พร้อมกับความรู้สึกที่พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ ด้วยความรักและความทรงจำที่ไม่เคยจางหาย วินาทีสุดท้ายของอดีตตำรวจและสุนัขคู่ใจ เป็นบทหนึ่งในชีวิตที่สอนให้เขาเข้าใจถึงความหมายของคำว่าผูกพัน และความรักที่ไม่สิ้นสุด แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เรื่องราวนี้จะยังคงถูกเล่าขาน ในใจของผู้ที่เชื่อว่าความรักนั้นเหนือกว่าทุกอย่าง ไม่มีวันจางหายไปจากความทรงจำ เขาปิดประตูรถ และขับรถออกไปอีกครั้ง ทิ้งร่องรอยแห่งความรักไว้เบื้องหลัง เพื่อเดินหน้าสู่อนาคตที่ยังรอคอยเขาอยู่เสมอ เส้นทางข้างหน้าอย่างยาวไกล แต่หัวใจของเขากลับเต็มไปด้วยความมั่นคง ความรักและความผูกพันที่เคยมีทำให้ทุกย่างก้าวมีความหมาย แม้เจ้าบีโกจะไม่อยู่เคียงข้างกายอีกแล้ว แต่เสียงเห่าของมันยังดังอยู่ในใจ เรียกให้เขาก้าวเดินต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน เขารู้ดีว่าความทรงจำเหล่านี้ จะเป็นแสงสว่างนำทางในวันที่มืดมนที่สุด และไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะไม่ลืมบทเรียนและความรักจากเพื่อนซื่อสัตย์เพื่อนที่เคยอยู่เคียงข้างในวินาทีสุดท้าย อดีตตำรวจกับสุนัขคู่ใจ เรื่องราวของพวกเขาจะยังคงอยู่ เป็นตำนานเล็กๆในหัวใจของคนที่รู้จักความหมายของคำว่า ความรักที่แท้จริง ความทรงจำเหล่านั้นยังคงแผ่ซ่านในใจเขา ทุกครั้งที่ลมพัดผ่านต้นไม้ เขารู้สึกเหมือนเจ้าบีโก้กำลังเดินเคียงข้าง เสียงฝีเท้าของมันก้องอยู่ในหัวใจ เหมือนเสียงเรียกให้ไม่หยุดเดินต่อไป แม้ในวันที่โลกดูมืดมนที่สุด เขายังมีแรงใจจากมิตรภาพที่ไม่เสื่อมคลายนี้ ในที่สุด เขาไม่เพียงแค่เป็นอดีตตำรวจ แต่ยังเป็นผู้รักษาความทรงจำอันล้ำค่า ของสุนัขตำรวจคู่ใจที่เคยเป็นมากกว่าผู้ช่วย เป็นเพื่อนแท้ในทุกช่วงเวลาที่สำคัญ และไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าใด เรื่องราวของพวกเขาจะยังคงถูกเล่าขาน ด้วยหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความรักและความซื่อสัตย์พร้อมกับเสียงเห่าที่ไม่มีวันเงียบหายจากหัวใจของเขาเสมอไป วันหนึ่งเมื่อแสงแดดยามเช้าสาดส่องผ่านหน้าต่างรถ เขาหยุดรถริมทางอีกครั้ง มองออกไปยังทุ่งหญ้าที่เคยเป็นสนามฝึกซ้อมของเขาและบีโก สายลมอ่อนๆพัดผ่านใบไม้และหญ้าอย่างแผ่วเบา เหมือนเสียงกระซิบของเจ้าสุนัขที่คอยปลอบประโลม เขาหยิบปลอกคอขึ้นมากุมไว้ในมืออย่างอ่อนโยน ก่อนจะวางไว้บนแผงหน้าปัดรถ พร้อมกับยิ้มอย่างสงบใจ รู้ดีว่าความรักและความทรงจำเหล่านี้จะอยู่กับเขาตลอดไป ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน และแม้ว่าเจ้าบีโกจะจากไปแล้ว มิตรภาพและความผูกพันของพวกเขาจะไม่มีวันจางหาย เขาก้าวขึ้นรถ พร้อมกับหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวังและความอบอุ่น พร้อมที่จะเริ่มต้นบทใหม่ในชีวิต บทที่มีทั้งความรักความทรงจำและความเข้มแข็งจากมิตรภาพที่แท้จริง เรื่องราวของอดีตตำรวจและสุนัขตำรวจคู่ใจ จึงจบลงด้วยความสงบและความงดงาม เหมือนบทเพลงที่ยังคงดังอยู่ในใจตลอดกาล